มาอีกใช้หนึ่งคู่ดีกว่า
โอ้คู่นี้
ถึงวันที่เราจะต้องนะเรื่องราวดีๆจริงๆแล้วนะคะ
แฮปปี้
คุณแพนเค้กว่าที่เจ้าสาวคนสวยหลังจากที่เขาโพสต์รูปตุ๊กตาหมีเนาะก็เป็นเหมือนแบบตัวแทนเขาสองคนอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนก็โอเคแหละรู้แล้วว่า
อืม
น่าจะได้แต่งงานกันแล้วสารวัตรหมีก็ขอแต่งงานในกลางวงที่รับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
สารวัตรหมีค่ะพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรนะคะหลังจากคบหาดูใจ10 ปี หุย10 ปีแล้วเหรอ
10 ปีแล้วโทรคู่นี้นานมาก
เร็วเหมือนกันนะหลายคนก็ร่วมยินดีด้วยนะคะกับงานมงคลงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
อืม
ซึ่งในรูปนี้เป็นรูปที่อุ๊ยฉันเป็นเพื่อนเจ้าสาวเขาได้เลยนะเสื้อสีเนี้ยคือเขาอะไปปาร์ตี้สละโสด
โอ้ถูกแต่งเข้ากันเลยอ่ะ
เข้าธีมนะแต่เขาเป็นธีมแบบชุดคลุมอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักซึ่งพอรู้ว่าเพื่อนจะแต่งงานนะคะเพื่อนๆก็จัดเป็นธีมปาร์ตี้สละโสดให้กับสาวแพนเค้กนั่นเองค่ะซึ่งน่ารักมากๆแคปชั่นของเขาก็
โอ้
PC PG thank you นะเพื่อนๆรัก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 มากมาย #สีเสื้อคือสาธิตเกษตรมากอ๋อเขาแซวเพื่อนกันเองซึ่งก็เป็นธีมแบบธีมไบค์ธีมแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะจากที่เป็นพิธีกรงานแต่งมาเยอะ
อืม
เพื่อนเจ้าสาวจริงๆอ่ะเขาจะให้ใส่ชุดสีม่วงเขาจะเป็นสีม่วง
อืม
นะคะแต่ว่าบ้านเราก็ไม่ได้เคร่งอะไรขนาดนั้นก็สีอะไรก็แล้วแต่ธีมบ่าวสาวอะไรกันไปนะคะฤกษ์ดีคือ10 มิถุนายนอุ๊ย
อุ้ยใกล้แล้ว
นั่นแสดงว่าเขาคุยกันมานานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่เตรียมการกันมานานแล้ว
เตรียมการหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะโดยนับถอยหลังกันไม่กี่สัปดาห์ค่ะตอนนี้ทั้งคู่กำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานนะคะพิธีการต่างๆชุดเจ้าสาวต่างๆนะคะอยากเห็นแล้วเพราะว่าอีก
ต้องสวยแน่เลยอ่ะแพนเค้กอ่ะ
เขาเป็นหนึ่งคนที่เป็นโมเดลนะ
โอ้ต้องสวยแน่ๆเลยอ่ะ
อย่าลืมรางวัลที่ได้มามงที่ได้มานะไทยแลนด์ไทยซูเปอร์โมเดลใช่ไหม
ไทยซูเปอร์โมเดลแล้วก็ได้นางแบบโลกที่ประเทศจีน
ไทยซูเปอร์ ที่หนึ่ง
อืมที่หนึ่งของโลก
แล้วตอนนั้นอายุ 18-19
ใช่ยังเรียนมัธยมอยู่เลย
เก่งมากนะคะสำหรับสาวคนนี้แล้วก็ประวัติเอ่ยแบบโปรไฟล์ดีไปหมดยินดีด้วยอีกครั้งรอวันที่10โอ๊ยแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
2-3 อาทิตย์ก็เจอแล้วนะคะงานแต่งยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ
นะ